สบายดีสบายดีพี่น้องตอนนี้ก็
เพียงเพียงในคำตำนาสถานที่นี
มาอ้ยู่วัด
มีขีดไก
บ้านนาคองไผ่
ดันดาวในทรงปัสสุธากับทั้งแดนโตลานี้ให้จำชื่อเป็นผู้คำ
บุญสมโภชพระบ้านนาคองไผ่พี่น้อง เขาพิธีสมโภช
ฝูงหมู่พานากับทั้งเทวดาเจ้าทั้งหลายเบื้องถึงมีปัญญาอินและปัญญาพรหม ขอ
เข้าพิธีเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง
อัญเชิญอาราธนามานาสถานที่นี้เพื่อชุมนุมสดับหาฟัง การไหว้พระหักษาศีลสูตรพระลิตาวมงคลฟังธรรมเทศนา ซึ่งเป็นดวงธรรมของพระควาองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นเท่าแห่งพระมุนีเจ้าทั้งหลาย
คนหลายขนาดเลยพี่น้อง คนหลายขนาดเลย
จงได้ความการขอนุโมทนา ฝูงข้าน้อยทั้งหลายชวนกันมาพร้อมแพงจัดแจงตกแต่งเครื่องไว้
วันนี้ก็สิมี ผ้าขาวแพรขาวพี่น้อง
ไว้บูชาในงานพุทธาภิเษกสมโภชพระอยู่ที่ วัดคุ้มนาของไผ่บันศรีสว่างใต้เมืองไทยผู้ทอง แขวงสวรรณเขตประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวหมอทุกตนทุกองค์ก็ข้าเชิญ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ
บุญสมโภช
ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินาสกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยา
คนหลายขนาดเลยพี่น้อง ทางใน
มะ
ทางในก็เต็ม ทางนอกก็เต็ม
อิ มินาสกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ
ครับพี่น้อง
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
ครับพี่น้อง
โอกาสวันธรรมิบันเตเจติยังสัพพังสัพพทาทานิสุปริทิตังสา กถาตุมหาโพธิงพุทธรูปังสก สถาวัจสามานาสาเจววันธามิเจ
ฟังเทศน์นำกันเด้อพี่น้องเด้อบ่าวแพงกะสิบ่เว้าหยังหลาย
ต ถาคต สยา เน อา
ให้ฟังนำกันพี่น้องฟังนำกัน
สา เน ตาเนกมเนจาปิสัพพะทา อุกาสวันธามิบันเตสัพพังอปะ ทังขมัทมิบันเตมยากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตาพังสามินากตังปุญญัง หังทาตัพพังสาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิ สาธุ มายังพันเต ติสรเนนะสห อาถาศิลานิยาจามา ทุติยัมปิมายังพันเต ติสรเนนะสห อาถาศิลานิยาจามา ตาติยัมปิมายังพันเต ติสรเนนะสห อัฏฐศิลานิยาจา
เบิ่งรอบๆพี่น้อง
มา
ก่อนอื่นขออนุญาตนำ ญาทานพ่อแม่ครูบาอาจารย์และ พระเถรานุเถระมุตถุกาตองค์เนาะขน้อยเนาะต่อไปขน้อยเป็นองค์ สมทานศีลให้แก่ตนญาติโยม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
พาไปเบิ่งห้างพี่น้อง
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉาม
เฮ็ดหยังนี่ เบิ่งเลขเด้อพี่น้องเด้อ
ติ ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
เห็นเลขหยัง
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
กาสอามพัตเต
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
คน
อาทินนาทนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
หลายเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบ่แพงสิพาย่างรอบงาน
อภุมมจาริยาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาวมจาริยาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ฝั่งนี้พี่น้องฝั่ง ด้านใต้
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
คนหลายพี่น้อง
วิการโภจนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
วิกาลโภชนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นี่จะเป็น
นาจคีตวาทิตาวิสุกา
อาจารย์ เทศน์อยู่ทางนี้พี่น้อง
มาราคันธวิเรปนาคารนามันดานาวิภูสนัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นัจจกีตวาทิตวิสุกะสตามมาลาคันธปิเลปาลทานนามันดานาวิภูสานัฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ทางนี้พี่น้อง
อุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยาม
คนหลายพี่น้องเอ้ย เด้อมาฟังเทศน์เอาธรรมเอาบุญนำกันเด้อเบิดสุขุสู่คนเด้อ
ิ
อุจจสยนมหาสยานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิอัฏฐสิกขาปทานิสีเรนะสุคติงยันติสีเรนะโภคสัมปทา
สาธุภันเต สาธุภันเต
สีเรนะนิพุติงยันติตัสมาสิรังวิโสธาเย
สาธุโนภันเตสังโฆตุสาธุโนภันเตสังโฆตุสาธุโนภันเตสังโฆตุ
ด้านหลังพี่น้อง ถือว่าคนมาหนาแน่นพี่น้องเอ้ย
อารัตนังกโลมา
คนหลายพี่น้อง หลายสมมาภาควร
เอาก็ขอน้อมไปในคุณพระศรีรัตนตรัย อันเป็นธงใสสูงสุดแห่งบวรพระพุทธศาสนา
ฝั่งนี้พี่น้อง
น้อมนมัสการ พระเถรานุเถระ พร้อมด้วยสามเณรหมดทุกอาจทุกองค์
หลายๆคนอยู่
สุขีเจริญพรออกตนญาติโยม พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ผู้ที่ฝักใฝ่ในบุญในกุศล ที่ได้มาบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลที่มาเต้าห่วม ในสถานที่แห่งนี้เพื่อ สมโภช
หลายคนพี่น้อง
พระพุทธรูป หรือว่านั่งฟังสวดปริตมงคล
จะฟังนะ
ลำดับต่อไป อาตมาภาพก็จะได้อ่าน
โอเคพี่น้อง
ชื่อเสียงเรียงนาม เจ้าภาพเจ้าศรัทธา หรือว่าศรัทธาลัก ในการสร้างพระพุทธรูป ถวายพระพุทธรูป ที่เราได้ มานั่งสมโภชในที่นี้ พระพุทธรูปที่เพิ่นได้เป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธา เนาะก็มี พระแก้วเนาะแม่นบ่ พระแก้วสามปางเพิ่นว่า สามฤดูฤดู ทั้งสามฤดูเนาะที่เพิ่นได้เป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธารักในการถวาย ในครั้งนี้ มี อันที่หนึ่งแมนไม่ออกแสงดาวอุทิศวงไซ พร้อมด้วยญาติพี่น้อง ครอบครัวอุทิศวงไซ อยู่ ยู เอส เอ เนาะสหรัฐอเมริกา เพื่อได้เป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาในการ ถวาย สร้างพระพุทธรูป เพื่อเป็น พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา ให้
เพิ่นก็ประกาศชื่อ
พุทธศาสนิกชนทั้งหลายได้มากราบไหว้
ผู้ที่มาร่วมสร้างพี่น้อง
อยู่ที่วัดบ้านนาคองไผ่ ของพวกเรา ก็คือ แม่ออกแสงดาวอุทิศวงไซ พร้อมด้วยญาติพี่น้องครอบครัวอุทิศวงไซจาก ยู เอส เอ หรือว่าสหรัฐอเมริกา เนาะ
มาฮอดนี่บ่าวแพงก็สิขอจบคลิปแล้วเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่พี่น้องบัดนี้
ลำดับต่อไปกับ
สบายดีสบายดีเบิดสุผู้สุคน
ลำดับต่อไปกับ